ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ พบกับ Asextcatgamer กันอีกแล้วไอ้เหี้ยหน้าใครวะนะฮะวันนี้ก็เอ้ยอย่าบังกูนะฮะวันนี้จะมา เล่นเซิร์ฟ bed war กันนะฮะในแบบฉบับแบบรวดเร็วนะฮะเราจะไปลองกันเลยนะผม ไปไล่สัตว์บังหน้ากล้องกูนั่นแหละนะฮะโมบิเซนเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยดีแล้วครับผม แป๊บนะ ห้องไหนดีเอาห้องนี้แล้วกันนะ ตอนนี้เราก็มารอเล่นนะครับ ประมาณ ไม่มีใครเลยวะ อย่าบอกนะว่ากูชนะไม่มีใคร มา ช่างมันนะฮะ มาเล่น มันก็ไม่มาสักที นะฮะ เอ้ย อ้าวแล้วกูก็ชนะดื้อๆอะไรวะ นะฮะ ผมจะทิ้ง IP ไว้ให้แล้วกันนะฮะวันนี้ก็อัดสั้นๆแค่นี้พอ มารีวิวเซิร์ฟนี้ให้ดูนะครับผมใครอยากเล่นก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง IP ให้นะครับมาเล่นด้วยกันนะครับ ชื่อผมก็ เดี๋ยวพิมพ์ให้นะครับผม นี่ครับคุณไป ครับผม บายเกมเมอร์แต่บางคนก็เรียกว่าคุณไผ่นะมันก็ออกเสียงได้หลายนะ ได้หลายนะ นี่ skin ก็ต้องขอบคุณ skin จาก คุณ PP TH Channel นะครับต้องขอบคุณจริงๆครับในวันสงกรานต์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ